น่าจะเพราะว่าไปออกงานนาฏราชด้วยกันล่าสุดด้วย ไป ไปประกาศผลรางวัล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีรูปคู่กันบ้างค่ะ
แต่ปกติเราเหมือนไม่ค่อยได้ออกงานด้วยกันเท่าไหร่
ใช่ ใช่ค่ะ ก็หลัง ๆ ก็พวกหนูก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปด้วยกันด้วย เพราะเหมือนส่วนใหญ่ไปไหนก็ไปกัน สอง คน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ไม่ค่อยมีรูปคู่เท่าไร
ทีนี้พอได้ออกก็เลยจัดเต็มมาเป็นเซตมาเป็น
อา ใช่ค่ะ ก็นาน ๆ ออกงานทีค่ะ เขาก็เลยบอกว่าอยากถ่าย คอนเทนต์ ก็มีเดินไปเดินมา วนไปวนมาหลายรอบอยู่ค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้คนก็จับตามองคู่เรามาตลอดแบบมีข่าวลือมาตลอดว่าคู่เราแบบเลิกลากันไปแล้วอะไรอย่างนี้ได้ดูข่าวบ้างไหม
อ๋อ อืม เห็น เห็นบ้างค่ะ ก็ ก็ ก็ยังอยู่เรื่อย ๆ ปกติค่ะ แล้วก็เหมือนมี ท มี เขาเรียกว่าอะไรคะ มี มีเรื่องคุยกันเรื่อย ๆ ทั่วไปค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสมากค่ะ
มันมีจังหวะที่เราห่างกันบ้างไหมจนมันมีข่าวออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ จริง ๆ ก็มีบ้าง หนูกลับเชียงใหม่บ่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาก็ไม่ได้ไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางทีหนูเคย live ตลอด ต้อง live คู่กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีหนู live แยก ก็เลยคิดว่าแบบบางช่วงแฟนคลับก็อาจจะอยากแบบให้ ให้เหมือน live ด้วยกันอยู่ตลอด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้แยกแบบ ไม่ได้แยกแบบผิดปกติเท่าไรค่ะ
คำว่าห่างของเราคือแค่ตัวห่างกันเฉยๆแต่ความสัมพันธ์เราไม่ได้แบบ
ใช่ๆๆ ๆ ๆก็ ก็มีแบบคุย LINE อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าคนเวลามีอักษรย่อทีไรคนก็อาจจะโยงเป็นชื่อเราตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ
อ๋อ ก็ เป็นเพราะว่าอาจจะเหมือนเป็น เป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ แบบหมายถึงว่า เพราะว่าเราเป็นคนที่เป็นแฟนกัน ก็เลยเหมือนถ้ามีแฟนเลิกกัน เราก็อาจจะเป็น หนึ่ง ใน ชอยซ์ <chuckles> เออ
หนึ่งในคู่นั้น
ที่คนนึกถึง อะไร เงี้ย
เราได้ได้อ่านข่าวบ้างไหมคะว่าเราถูกโยงโยงอะไรเงี้ย
อ๋อ จริง ๆ ไม่ค่อยเห็นเท่าไรค่ะ เพราะรู้สึกว่า ว่า ถ้า ถ้า เขาเรียกว่าอะไรคะ เหมือน เหมือนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะนึกถึงเรา แล้วก็บางทีก็รู้สึกว่าดีใจที่อย่างน้อย คน ก็ยังนึกถึงอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างมันมีข่าวออกมาว่าเราแบบอยู่วางแผน
อ๋อ หนู จริง ๆ หนู หนูรู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้รู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราชอบมา live ด้วยกัน แล้วก็ อ่า จริง ๆ ทางครอบครัวหนูก็รู้ว่าแบบ เออ เราอยู่ แยกอยู่กันยังไง อะไรอย่างงี้ ก็ ก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะ เพราะเวลาถ้าเขาถามเราก็แค่อธิบายไปว่าแบบ เออ มา มาทำงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราไม่กลัวคนที่จะเข้าใจผิดเราคิดไปเองว่าเขาเป็นแบบนี้จริงๆ
อืม แล้วหนูคิดว่าถ้าแฟนคลับจริง ๆ ส่วนใหญ่เหมือนเขาก็จะรู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบ ว่า ว่าเป็นยังไง แต่บางทีหนูว่าด้วย live มันก็จะนั่งคุยกัน บางคนก็อาจจะทักบ้างว่าแบบ เฮ้ย ทำไม live อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรากลัวหรือว่าซีเรียสไหม
คะ
กลัวหรือว่าซีเรียสไหมที่แบบคนเข้าใจผิดแล้วมองแบบ
หนู หนูคิดว่าถ้า หมายถึงว่าถ้าเราอธิบายเขาไปก็ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าเหมือนถ้า เหมือนทุกเรื่องเขาถามได้ เขาก็สงสัยได้ เราก็ เราก็ตอบไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างเวลา live เราเวลาครอบครัวเราเวลามีคนทักแบบ น้องเขาว่าไงบ้าง
ที่ ที่บ้านใช่ไหมคะ อ๋อ จริง ๆ คุณแม่หนูก็คุยกับหนูตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ เหมือนเขาก็ไม่ได้มีคำถามอะไรอยู่แล้ว เพราะเขารู้ว่าเราแบบอยู่ยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุยกับที่บ้านตลอดเวลา
เขาขึ้นมาด้วยมั้างไหม
แม่หนูมาบ่อยค่ะ เพราะตอนนี้น้องชายกำลังจะมาเรียนกรุงเทพแล้ว อีกหน่อยหนูคิดว่าน่าจะมาบ่อยมาก ๆ ค่ะ
อาจจะต้องมาอยู่กับหนูด้วยหรือเปล่า
ทีแรก ทีแรกแม่ก็บอกว่าจะส่งน้องมาเอง แต่หนูคิดว่าน่าจะ มา บ่อยมาก ๆ ค่ะ
ปีนี้กี่ปีแล้วคะความสัมพันธ์ของเรา
น่าจะ น่าจะ ห้า มั้งคะ ใช่ค่ะ
ยาวนานเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ อือ
ยังต้องปรับหรือว่ามองอนาคตด้วยกันยังไงบ้างเพราะห้าปีนี่มันก็นานนะ
ใช่ค่ะ หนูรู้สึกว่าอาจจะนาน เพราะว่ามันเป็นช่วง ช่วงโควิดด้วย อะไรเงี้ยมั้งคะ มันก็เลยเหมือนแบบมัน มันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วมันก็ผ่านไปไวมาก ๆ แต่ก็ อืม คิดว่าทุกวันมันก็มีเรื่องให้ ให้แบบให้ปรับอยู่เรื่อย ๆ อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวหนูกับเขาก็ต่างกันมาก ๆ แบบทุกอย่าง แบบครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย แต่ แต่หมายถึงว่ามันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ที่ ที่เป็นเรื่องซีเรียส อะไรเงี้ยค่ะ ก็ปรับทุก วันอยู่ค่ะ
อย่างหลายๆคนอาจจะกลัวเลขอาถรรพ์แบบสามห้าเจ็ดเก้าอะไรเงี้ยเรากลัวไหม
อ๋อ หนูเป็นคริสต์ด้วยค่ะ ใช่ ก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ที่ ที่ตัวเรา ที่พฤติกรรมมากกว่าว่า จริง ๆ ถามว่าแบบมัน มันก็มีหลายเรื่องที่ ที่เราก็คิดว่า ถ้าสมมุติว่ายังรักกันอยู่ มันก็คงพยายามปรับไปด้วยกันได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างช่วงเนี้ยหลายๆคนจะมีข่าวในเรื่องของแบบมีโลกสองใบอะไรเงี้ยเราแอบเช็คบ้างไหมคะ
อืม จริง ๆ จริง ๆ หนูก็เป็นคนกลัวเรื่องแบบคนเจ้าชู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ ไม่ชอบเลย แต่ว่าเราก็ ที่เราเลือกคบเขา เพราะเราก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก ๆ แล้วเขาก็ เขาก็เหมือน เราเป็นเพื่อนกันมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนมีหลายเหตุการณ์ที่เราก็รู้ว่าเขา เขาไม่ได้เป็นคนที่จะแบบเป็นคนเจ้าชู้ อะไรอย่างงี้ ก็เลยไม่ได้กังวลค่ะ
แสดงว่าเราก็เชื่อใจเขา
ใช่ ก็อันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่า ถ้ารู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ก็คงไม่คบ <chuckles> หมายถึงว่าเราก็กลัว ๆ อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าห้าปีที่ผ่านมาก็คือไม่มีประวัติไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่มีนะคะ ไม่คิดว่าถ้ารู้ คิดว่ารู้ก็คงไม่อยู่ตรง จนถึงตอนนี้ อะไร เงี้ย
คือเรียกว่าเป็นคนเด็ดขาดถ้าเกิดรู้ก็พร้อมที่จะ
หนูว่ามันก็เป็นเรื่องแบบเราอยู่ด้วยกันด้วยความรักจริง ๆ แล้วถ้ามันทำอะไรแบบนั้นที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้รักกันแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงแบบเป็นเพื่อนกันดีกว่า เราก็ เขาเรียกว่าอะไร เราให้ความรักความหวังดีในแบบความสัมพันธ์แบบอื่นก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เคยบอกกับเขาไหมคะว่าเอ้ยถ้าแบบมีโลกสองใบแล้วเราแบบจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หนูคิดว่าเขาน่าจะรู้อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วย ด้วยจริง ๆ อย่างที่บอกว่าสนิทกันมาแบบคุยกันเยอะมาก ๆ ตั้งแต่เป็นเพื่อนกัน เขาก็จะรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน แล้วก็ทำไมถึงเราแบบค่อนข้างแบบเหมือนไม่ได้เคยมีแฟนมาเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ค่อย ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรคะ แบบถ้าคบเรา เรารู้สึกว่าถ้าเขามีเรื่องอะไรแบบนั้น ก็คงไม่ควรมายุ่งกับเราแต่ แรกอยู่แล้ว อะไรเงี้ยค่ะ
เด็ดขาดอยู่เนาะ
<chuckles>
โอเคเนาะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เดี๋ยวพี่ขอภาพนิ่งหน่อยนะคะ